มาต่อกันที่ทางด้านของ วิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราก็ได้จัดโครงการอาชีวะจิตอาสาช่วยประชาชนซ่อมบำรุงรักษา ดูแลรถจักรยานยนต์และรถยนต์ในช่วงของการเดินทางที่มีวันหยุดยาว ที่หน้าวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราในวันนี้ วิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราก็ได้จัดโครงการอาชีวะจิตอาสาช่วยประชาชนซ่อมบำรุงรักษาดูแลรถจักรยานยนต์และรถยนต์ในช่วงของการเดินทางของวันหยุดยาว ระหว่างวันที่ 28 กรกฎาคมถึงวันที่ 2 สิงหาคม 2566 โดยในการจัดกิจกรรมได้มีนางสมจิตอุระงามรองผู้อำนวยการ วิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราได้เดินทางมาเยี่ยมชมการดำเนินการ กิจกรรมและให้กำลังใจคณาจารย์นักเรียนนักศึกษา ผู้ปฏิบัติหน้าที่ในโครงการอาชีวะจิตอาสาช่วยประชาชนซ่อมบำรุงรักษาในครั้งนี้ โดยกิจกรรมดังกล่าวในวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการดำเนินการ ได้มีประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนสัญจรไปมาเข้าใช้บริการอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งรถจักรยานยนต์และรถยนต์ที่ผ่านในเส้นทางเข้าใช้บริการในโครงการด้วยเช่นกัน ทั้งนี้กิจกรรมดังกล่าวก็ได้ดำเนินการตรวจเช็คซ่อมแซมรถจักรยานยนต์และรถยนต์ของประชาชนที่ผ่านไปมาในเส้นทาง โดยการดำเนินการดังกล่าวก็มีไปตั้งแต่การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถจักรยานยนต์การเปลี่ยนหลอดไฟ รถจักรยานยนต์ที่ชำรุดเสียหาย ดูแลตรวจเช็ครถยนต์อาทิเช่นหม้อน้ำเป่ากรองอากาศตรวจเช็คลมยางตรวจเช็คน้ำมันเครื่อง น้ำมันเบรกไฟหน้ารถและไฟท้ายรถ และเปลี่ยนอุปกรณ์บางชิ้นส่วนที่เกิดความชำรุดเสียหายให้กับผู้ที่เข้ามาใช้การบริการครับ พร้อมทั้งการตรวจเช็คข้อบกพร่องต่างๆของรถจักรยานยนต์และรถยนต์ของประชาชน โดยกิจกรรมดังกล่าวในวันนี้ได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนผู้ใช้รถเป็นอย่างมากครับ
สวัสดีค่ะ สมจิตอุลางามนะคะ รองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทรานะคะได้รับมอบหมายจากว่าที่พันตรีวัชรพลลักษณะละไม้นะคะผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราให้มาตรวจเยี่ยมศูนย์ในวันนี้ค่ะสำหรับการดำเนินงานของ วันนี้นะคะเป็นศูนย์อาชีวจิตอาสาช่วยประชาชนนะคะ เป็นนโยบายของว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดานะคะ เลขาอาชีวะนะคะว่าได้ดำเนินการให้ช่วยเหลือประชาชนในช่วงเทศกาลวันหยุดนะคะที่มีรถสัญจรไปมาโครงการของเรานะคะเริ่มตั้งแต่วันที่ 28 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 2 สิงหานะคะซึ่งวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะคะการตอบรับของประชาชนนะคะก็ค่อนข้างจะเยอะนะคะที่เราดำเนินการจัดตั้งศูนย์ณตรงจุดนี้นะคะเป็นเขตพื้นที่เมืองนะคะซึ่งเป็นการดูแลช่วยเหลือประชาชนที่อยู่ในจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วก็ประชาชนที่เดินทางเนื่องจากเลี่ยง การเดินทางจราจรที่ติดขัดในช่วงของการทำถนนซึ่งเป็นเส้นทางรอบนอกนั่นเองนะคะกิจกรรมจิตอาสาตรงนี้นะคะดำเนินการ 35 จังหวัดด้วยกันในส่วนของภาคตะวันออกนะคะก็จะมีทั้งหมด 4 จังหวัดนะคะก็คือสระแก้วฉะเชิงเทราจันทบุรีนะคะแล้วก็จังหวัดตราดนะคะซึ่งเป็นนโยบายที่ได้รับมอบหมายมานะคะการดำเนินงานตรงนี้นะคะก็จะมีกิจกรรมในเรื่องของการซ่อมรถนะคะเป็นจุดพักคนและก็จุดพักรถนั่นเองนะคะมีในเรื่องของกาแฟดูแลสำหรับผู้ที่เดินทางเหนื่อยล้าแล้วก็มีการพักรถเหนื่อยนะคะแล้วก็มีการซ่อมดูแลรถเป็นเบื้องต้นค่ะ